จากภาพที่คุณส่งมาและเบอร์โทรศัพท์ที่คุณได้รับคือบวก หก เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สี่ หก เป็นไปได้สูงมากกว่าเป็นเบอร์ของมิจฉาชีพ หรือเบอร์สแปมครับ เหตุผลคือ หนึ่ง. รูปแบบเบอร์โทรศัพท์ที่ผิดปกติ รหัสประเทศบวก หกสิบเก้า โดยทั่วไปแล้ว รหัสประเทศจะเป็นตัวเลข หนึ่งถึงสาม หลักเท่านั้น การขึ้นต้นด้วยบวก หกสิบเก้า เป็นเรื่องที่ผิดปกติ และไม่มีรหัสประเทศใดที่ใช้บวก หกสิบเก้า เพียงตัวเดียวแบบนี้ บางรหัสประเทศเช่น บวก หกร้อยเก้าสิบ บวก หกร้อยเก้าสิบเอ็ด บวก หกร้อยเก้าสิบสอง บวก หกร้อยเก้าสิบเก้า มีอยู่จริง แต่เป็นของประเทศเกาะเล็กๆ ในแปซิฟิก เช่น นิวเอ ไมโครนีเซีย ปาเลา คิริบาติตามลำดับ จำนวนหลักยาวเกินไป เบอร์โทรศัพท์นี้มีความยาวมากถึง สิบเจ็ด หลัก หลังจากเครื่องหมายบวกบวก ซึ่งยาวเกินกว่าเบอร์โทรศัพท์ปกติของประเทศใด ๆ ในโลก สอง. พฤติกรรมการโทร การที่เบอร์ลักษณะนี้โทรเข้ามาและคุณไม่ได้รู้จัก ถือเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญ คำแนะนำ อย่ารับสาย หากเบอร์นี้โทรเข้ามาอีก อย่ารับสายโดยเด็ดขาด อย่าโทรกลับ อย่าพยายามโทรกลับไปที่เบอร์นี้โดยเด็ดขาด เพราะอาจเป็นกลโกงที่คิดค่าบริการสูง หรือเป็นการยืนยันว่าเบอร์ของคุณใช้งานอยู่ บล็อกเบอร์นี้ คุณควรบล็อกเบอร์นี้ทันที เพื่อป้องกันไม่ให้โทรเข้ามาอีก ในรูปภาพมีตัวเลือกเพิ่มไปยังบัญชีดำ Add to blacklist คุณสามารถเลือกใช้วิธีนี้ได้เลย ระมัดระวังข้อมูลส่วนตัว หากคุณเผลอรับสายไปแล้ว และปลายสายพยายามสอบถามข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลธนาคารรหัสผ่าน หรือให้กดลิงก์ใด ๆ ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นโดยเด็ดขาด สรุปคือ เบอร์นี้มีลักษณะเป็นเบอร์ที่น่าสงสัย และมีแนวโน้มเป็นของมิจฉาชีพสูงมากครับ ควรรับสายและบล็อกเบอร์ทันที